สนับสนุนโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการพลังงานวันนี้และดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลมาพบกับคุณผู้ชมแล้วค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะช่วงเช้าประมาณสัก เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเราจะได้พบกันแน่นอนนะคะแล้วก็ในรายการเราวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเรามีเรื่องของความเคลื่อนไหวนะคะมีสถานการณ์เกี่ยวกับพลังงานที่น่าสนใจมาฝากกันมากมายไปรับชมกันเลยค่ะ
ไปเริ่มกันที่ปตท.กฟผ.ลงนามสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติสำหรับโรงไฟฟ้าน้ำพองสร้างความมั่นคงทางพลังงานเสริมรากฐานการพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศ คุณอรรถพลเลิศพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนและคุณบุญญนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมลงนามสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติสำหรับโรงไฟฟ้าน้ำพองฉบับใหม่ระยะเวลา สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มูลค่ากว่า ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาท คุณบุญญนิตวงศ์รักมิตรกล่าวว่าตลอดระยะเวลาในการดำเนินงานผลิตไฟฟ้าของกฟผ.ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งในการจัดหาก๊าซธรรมชาติจากปตท.เพื่อร่วมกันบริหารจัดการด้านความมั่นคงของพลังงานของประเทศให้สำเร็จลุล่วงมาโดยตลอด ซึ่งสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติสำหรับโรงไฟฟ้าน้ำพองระหว่างปตท.และกฟผ.ฉบับใหม่นี้จะสอดรับกับสัญญาเดิมที่ได้สิ้นสุดไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรองรับการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าน้ำพองชุดที่หนึ่งและสองในปัจจุบัน และโครงการโรงไฟฟ้าน้ำพองทดแทนจังหวัดขอนแก่นกำลังผลิต หกร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์มีกำหนดเริ่มจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ฉบับปรับปรุงครั้งที่หนึ่งทางด้านคุณอรรถพลเลิศพิบูลกล่าวว่าปตท.มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมลงนามสัญญาเพื่อจัดหาก๊าซธรรมชาติให้แก่กฟผ.ความร่วมมือครั้งนี้เป็นอีกครั้งในการดึงศักยภาพและความเชี่ยวชาญของปตท.ในด้านการจัดหาและบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากว่า สี่สิบ ปี และกฟผ.ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการผลิตไฟฟ้าเพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจในความมั่นคงทางพลังงานสอดคล้องกับพันธกิจของปตท.และกฟผ.ในการสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้แก่ประเทศ
ไปต่อกันด้วยเรื่องของแวดวงพลังงานจาก จี ซี ค่ะ
หลายปีที่ผ่านมาขยะพลาสติกจำนวนมากไม่ได้รับการจัดการหลังการใช้อย่างเหมาะสมจนกลายเป็นปัญหาระดับประเทศถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะร่วมมือกันแก้ไขตั้งแต่พวกเราผู้เป็นเจ้าของขยะไปจนถึงภาคเอกชนและภาครัฐตลอดเส้นทางการจัดการขยะพลาสติกเหล่านี้ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี ซี ได้เห็นความสำคัญและลงมือแก้ไขปัญหานี้มาอย่างต่อเนื่องจึงได้ริเริ่มโครงการ U-Turn ระบบบริหารจัดการขยะพลาสติกที่เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมกันสร้างคุณค่าให้กับขยะพลาสติกอย่างครบวงจรด้วยแนวคิด U-Turn เริ่มต้นที่อยู่โดยเริ่มตั้งแต่แยกและทิ้งขยะพลาสติกในมืออย่างถูกวิธีเพียงนำขยะพลาสติกทั้งแบบแข็งและแบบยืดทั้งขวดน้ำและถุงพลาสติกไปหย่อนที่จุดทิ้งขยะพลาสติกของ U-Turn ที่ตั้งกระจายในหลายพื้นที่ท่านใดสนใจทิ้งขยะพลาสติกสามารถค้นหา U-Turn Drop Point ได้จากลิงก์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ ไปฟังดรชยาจันทวสุผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารความยั่งยืนและภาพลักษณ์องค์กรบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี ซี กล่าวค่ะ
ในปัจจุบันนะฮะมีพลาสติกใช้แล้วจำนวนมากนะครับที่ไม่ได้กลับมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่านะครับเราก็ไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกวิธี U-Turn นะฮะเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมทุกคนมาเป็น partner กับเรานะครับก็คือทุกคนที่ช่วยกันนำพลาสติกใช้แล้วนะฮะคัดแยกทำความสะอาดนะครับแล้วก็กลับเข้าสู่ระบบเพื่อนำไปใช้ให้ได้มากที่สุดนะฮะก็เนื่องจากเป็นลดการเกิดขยะแล้วนะครับตามหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนนะฮะแล้วก็ยังสามารถที่ช่วยลดการใช้วัตถุดิบใหม่นะฮะลดการใช้พลังงานนะครับเพื่อมาใช้ในการผลิตพลาสติกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการลดผลกระทบที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนไปพร้อมๆกันด้วยครับสำหรับองค์กรที่สนใจเข้าร่วม U-Turn Platform นะฮะเพื่อจัดการพลาสติกใช้แล้วอย่างครบวงจรนะครับสามารถสอบถามมาได้ที่อีเมลของ U-Turn รวมถึงติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ U-Turn Facebook แล้วก็ ไลน์ Official ของ U-Turn นะครับ U-Turn เริ่มต้นที่อยู่
สอบถามรายละเอียดได้ที่อีเมลที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ uturn at p t t g c group dot com รวมถึง U-Turn Facebook ไลน์ Official ของ U-Turn และเว็บไซต์ U-Turn ค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงพลังงานที่น่าสนใจค่ะ
บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนได้จับมือ พี เอส จี eSport อาร์ โอ วี ทีม eSport ระดับโลกของปารีสแซงต์แจร์แมงสโมสรฟุตบอลชื่อดังซึ่งเป็นทีม eSport ใหม่ที่กำลังมาแรงในประเทศไทย โดยแบรนด์บางจากและกาแฟอินทนินจะปรากฏบนเสื้อทีมกีฬาระดับโลกอย่างปารีสแซงต์แจร์แมง eSport ในสนามฤดูกาลแข่งขันจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ทีมผู้เล่น พี เอส จี ได้รับการติดตามจากแฟนเกม ผ่านช่องทางการ live stream ทางมือถือ และอุปกรณ์ต่างๆ โดยมีแฟนเกมเข้าชมมากกว่า หนึ่งแสน คนภายในหนึ่งสัปดาห์ คุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน กล่าวว่า บางจากได้จับมือเป็นผู้สนับสนุนหลัก พี เอส จี eSport อาร์ โอ วี Team ภายใต้แบรนด์ พี เอส จี ทีมฟุตบอลอันดับต้นๆของยุโรปเป็นรายแรกของไทย โดยเกม อาร์ โอ วี เป็นหนึ่งในเกมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย มีการแข่งขันสูงในระดับมืออาชีพ และได้รับการบรรจุอยู่ในการแข่งขันเอเชียนเกมและซีเกม จึงเป็นกีฬาที่มีศักยภาพในการเติบโต e-sport ยังเป็นเครื่องมือในการสื่อสารเข้าถึงคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะ Gen Z และ Millennial นอกจากนั้นยังเป็นการร่วมสนับสนุนให้เยาวชนไทยได้พัฒนาสู่การเป็นนักกีฬา e-sport ระดับมืออาชีพในระดับนานาชาติ การจับมือกับ พี เอส จี eSport อาร์ โอ วี Team ในครั้งนี้ จะยิ่งช่วยทำให้ขยายฐานลูกค้าไปสู่กลุ่มคนรุ่นใหม่ๆได้มากขึ้น ตามเป้าหมายที่ต้องการให้สถานีบริการน้ำมันบางจากเป็น Greennovative Destination ของคนทุกรุ่น ติดตามชมเนื้อหา พี เอส จี eSport อาร์ โอ วี ได้ที่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของ พี เอส จี eSport อาร์ โอ วี และ harbor ดอท จี จี
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวดีๆจากแวดวงพลังงานค่ะ
ไปต่อกันด้วยบริษัทเมโทรเอเนจีจำกัด โดยคุณวีระบุรพชัยศรี กรรมการบริหารได้ลงนามสัญญาก่อสร้างโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะชุมชนด้วยเทคโนโลยีไพโรไลซิสในพื้นที่เทศบาลจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับบริษัท จี เอฟ อี Energy Balance จำกัด โดยคุณสุรเดชบัวทรัพย์ กรรมการผู้จัดการซึ่งเป็นบริษัทผู้ดำเนินการก่อสร้าง คุณวีระบุรพชัยศรีกล่าวว่า โครงการก่อสร้างมีมูลค่า เจ็ดร้อยสิบ ล้านบาท ดำเนินการเฟสแรกมาแล้ว สอง ปี กำหนดแล้วเสร็จและขายไฟเข้าระบบให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือกฟผ.ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถแก้ไขปัญหาขยะในเมืองอุดรธานีได้ สามร้อย ตันต่อวัน หรือประมาณ หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อย ตันต่อปี เป็นโรงไฟฟ้าขยะต้นแบบการผลิตไฟฟ้าขนาด เก้าจุดหก เมกะวัตต์ อายุสัญญา ยี่สิบห้า ปี ดร.จุตินัท ลิมปนันวดี ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กล่าวว่ากฟผ.จะรับซื้อไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าขยะจำนวน สี่ร้อย เมกะวัตต์ แต่ติดปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงมีการขยายโครงการออกไปเป็นการจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวดีๆจากแวดวงพลังงานค่ะ
ไปต่อกันที่เรื่องกกพ.ประกาศรายชื่อผู้ได้รับการคัดเลือกโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนคุณคมกฤษตันตระวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานในฐานะโฆษกคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเปิดเผยว่ามีผู้ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่องจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสาม รายคิดเป็นปริมาณพลังงานไฟฟ้าเสนอขายรวม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมกะวัตต์ค่าไฟฟ้าเสนอขายเฉลี่ย สามจุดหนึ่งแปดสามหนึ่ง บาทต่อหน่วยแบ่งเป็นโรงไฟฟ้าชุมชนประเภทชีวมวลจำนวน สิบหก รายปริมาณพลังงานไฟฟ้าเสนอขายรวม เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ เมกะวัตต์ค่าไฟฟ้าเสนอขายเฉลี่ย สองจุดเจ็ดเก้าเจ็ดสอง บาทต่อหน่วยและโรงไฟฟ้าชุมชนประเภทก๊าซชีวภาพรวม ยี่สิบเจ็ด รายปริมาณพลังไฟฟ้าเสนอขายรวม เจ็ดสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะวัตต์ค่าไฟฟ้าเสนอขายเฉลี่ย สามจุดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด บาทต่อหน่วยตามกรอบเป้าหมายการรับซื้อไฟฟ้าที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติกำหนดเป้าหมายจากเชื้อเพลิงชีวมวล เจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์และเชื้อเพลิงก๊าซชีวภาพ เจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะต้องยอมรับเงื่อนไขการลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภายใน เจ็ด วันและลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังประกาศรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโดยกำหนดวันจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ภายใน สามสิบหก เดือนนับจากวันลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อสำนักงานกกพ.ได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า เก้า เก้า ต่อ แปดห้าห้า ในวันทำการเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องของแวดวงพลังงานจากกฟผ.ค่ะ
กฟผ.พร้อมเดินหน้าโครงการโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทนเครื่องที่ แปด และ เก้า ในโครงการโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีชุดที่ หนึ่ง และ สอง หลังคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติมีมติเห็นชอบทั้งสองโครงการ คุณประเสริฐศักดิ์เชิงชวโนรองผู้ว่าการพัฒนาโรงไฟฟ้าและพลังงานหมุนเวียนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติหรือกกวล.โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีมติเห็นชอบ รายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ โครงการโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทนเครื่องที่ แปด และ เก้า อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง และรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีชุดที่ หนึ่ง และ สอง อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำหรับโครงการโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทนเครื่องที่ แปด และ เก้า และโครงการโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีชุดที่ หนึ่ง และ สอง เป็นโครงการตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ฉบับปรับปรุงครั้งที่ หนึ่ง พี ดี พี สองพันสิบแปด Revision หนึ่ง โดยโครงการโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทนเครื่องที่ แปด และ เก้า มีขนาดกำลังผลิตไฟฟ้าตามสัญญา หกร้อย เมกะวัตต์ มีแผนจ่ายไฟเข้าสู่ระบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อช่วยรักษาความมั่นคงของระบบไฟฟ้าภาคเหนือ ทดแทนกำลังการผลิตไฟฟ้าโรงไฟฟ้าแม่เมาะเดิม ที่จะถูกปลดออกจากระบบเนื่องจากหมดอายุการใช้งาน และโครงการโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีชุดที่ หนึ่ง และ สอง มีขนาดกำลังผลิตไฟฟ้าตามสัญญา หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ มีแผนจ่ายไฟเข้าสู่ระบบชุดที่ หนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และชุดที่ สอง ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อเสริมความมั่นคงระบบไฟฟ้าภาคใต้ รองรับการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของภาคใต้ โดยทั้งสองโครงการมีแผนที่จะก่อสร้างบนพื้นที่โรงไฟฟ้าเดิม เนื่องจากมีความพร้อมของระบบส่งไฟฟ้า สำหรับโครงการโรงไฟฟ้าแม่เมาะทดแทนเครื่องที่ แปด และ เก้า คาดว่าจะเสนอครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการได้ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้กฟผ.มีแผนมุ่งสู่คาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ ลดการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินลิกไนต์ของโรงไฟฟ้าแม่เมาะ ที่ในปัจจุบันมีกำลังการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เมกะวัตต์ จะทยอยปลดโรงไฟฟ้าแม่เมาะเดิมลง และเมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเหลือโรงไฟฟ้าแม่เมาะเพียง สอง เครื่อง รวมกำลังการผลิตไฟฟ้า หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เมกะวัตต์ ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าใหม่ที่มีประสิทธิภาพ และจะเพิ่มการผลิตไฟฟ้าในโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำแบบไฮบริด ซึ่งเป็นการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียน ปัจจุบันมีกำลังการผลิต สี่สิบห้า เมกะวัตต์ ณ เขื่อนสิรินธร โดยจะเพิ่มในเขื่อนต่างๆ จนครบ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ตามแผน พร้อมรับการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดในอนาคต
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวดีๆจากแวดวงพลังงานกันค่ะ
สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.เปิดรับฟังความคิดเห็นกรอบแผนพลังงานชาติผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีคุณกุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงานเป็นประธาน คาดแผนพลังงานแห่งชาติ ซึ่งเริ่มใช้ได้จริงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนมอบให้แต่ละหน่วยงานจัดทำ ห้า แผนย่อย เพื่อสรุปเสนอให้คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ หรือกพช.พิจารณาอีกครั้งช่วงปลายปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า คุณวัฒนพงษ์คุโรวาทผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานสนพ เปิดเผยว่าการเปิดรับฟังความคิดเห็นกรอบแผนพลังงานชาตินี้เป็นไปตามที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ได้พิจารณาเห็นชอบกรอบแผนดังกล่าวเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาซึ่งได้กำหนดแนวนโยบายภาคพลังงานโดยมีเป้าหมายสนับสนุนให้ประเทศไทยสามารถมุ่งสู่พลังงานสะอาดและลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ภายในปีคริสตศักราช สองพันหกสิบห้า ถึง สองพันเจ็ดสิบ ค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวดีๆจากแวดวงพลังงานค่ะ
ไปต่อกันที่เรื่องปตท.ได้จับมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมพัฒนานวัตกรรมป้องกันโควิด สิบเก้า และหลักสูตรวิชาการด้านบริหารจัดการสถานการณ์ในภาวะวิกฤต คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนและศาสตราจารย์ดรสุพจน์เตชะวรศิลสกุลคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือการศึกษาและพัฒนาด้านความมั่นคงและความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมระหว่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดขึ้นในรูปแบบเสมือนจริงเพื่อส่งเสริมการนำองค์ความรู้ด้านวิชาการของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและความชำนาญด้านนวัตกรรมของกลุ่มปตท.มาร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีที่ช่วยกันแก้ไขปัญหาของประเทศในวิกฤตการณ์ต่างๆคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์กล่าวว่าปตท.ที่ผ่านมานำเอาความรู้ความชำนาญด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมและอุตสาหกรรมปิโตรเคมีมาผนวกกับองค์ความรู้ด้านวิชาการของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีที่ช่วยแก้ปัญหาของประเทศในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมเตรียมต่อยอดสู่การนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อบริหารจัดการภาวะวิกฤตด้านความมั่นคงปลอดภัยของประเทศในระยะยาวอย่างต่อเนื่องประกอบกับการพัฒนาหน้ากากผ้าที่สามารถป้องกันได้ทั้งเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยใช้วัตถุดิบจากปิโตรเคมีซึ่งช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ และป้องกันอนุภาคฝุ่นขนาดเล็ก ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนได้ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รวมถึงการพัฒนาระบบ เอ ไอ ซี ซี ที วี มาใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่ เพื่อควบคุมระยะห่างของบุคคลในสถานประกอบการกลุ่มปตท.พร้อมระบบแจ้งเตือนหากพบผู้ไม่สวมใส่หน้ากาก นอกจากนี้ยังจะร่วมพัฒนาระบบระบายอากาศเพื่อป้องกัน และกำจัดเชื้อโควิดภายในอาคาร การนำเทคโนโลยีมาใช้แก้ปัญหาขยะติดเชื้อ และการดัดแปลงถัง เอ็น จี วี มาปรับใช้บรรจุออกซิเจน เพื่อเตรียมความพร้อมหากจะเกิดการขาดแคลนถังออกซิเจนภายในประเทศ ทางด้านศาสตราจารย์ดรสุพจน์เตชะวรศิลสกุล เปิดเผยว่าจะร่วมกับปตท.เพื่อการพัฒนาหลักสูตร การบริหารจัดการสถานการณ์สำหรับสาธารณูปโภคสำคัญ โดยในระยะแรกจะมุ่งเน้นไปที่ระบบต่างๆของภาคส่วนพลังงาน และระบบขนส่งมวลชนระบบราง เช่นการพัฒนาระบบจำลองสถานการณ์สำหรับการฝึกแก้ไขเหตุการณ์วิกฤต ในพื้นที่อุตสาหกรรมปิโตรเคมี รวมไปถึงการบูรณาการองค์ความรู้ในการบริหารจัดการกรณีเหตุสารเคมีและวัตถุอันตรายรั่วไหล เช่นน้ำมันรั่วหรือไฟไหม้ นอกจากนี้ยังจะมีการผลิตและอบรมเพิ่มพูนความรู้ร่วมกันสำหรับนิสิตและบุคลากรของทั้งสองฝ่ายอีกด้วย
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงพลังงานที่น่าสนใจค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องน่ายินดีที่บริษัท Global Green Chemical จำกัดมหาชน หรือ จี จี ซี ได้รับการจัดอันดับจาก ยู เอ็น Global Compact โดยองค์การสหประชาชาติ United Nations ยู เอ็น ให้เป็นหนึ่งใน สามสิบเจ็ด องค์กรธุรกิจยั่งยืนระดับโลก และหนึ่งในสององค์กรชั้นนำของไทย ที่ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในระดับสูงสุด สอง ปีซ้อน จากความมุ่งมั่นในการดำเนินยุทธศาสตร์การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อเนื่อง มุ่งขยายผลไปยังห่วงโซ่อุปทาน เพื่อสนับสนุนการบรรลุเป้าหมาย เอส ดี จี เอส ของโลก คุณไพโรจน์สมุทธนานนท์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Global Green Chemical จำกัดมหาชน หรือ จี จี ซี เปิดเผยว่า จี จี ซี ดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ครอบคลุมทั้งมิติเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ด้านการเติบโตของธุรกิจอย่างยั่งยืน สร้างคุณค่าและยกระดับมาตรฐาน การดำเนินธุรกิจให้ได้รับการยอมรับ ทั้งในระดับประเทศและระดับสากล โดยการนำแนวทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติมาวางกลยุทธ์ และนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ดำเนินงานตามหลักการสากล สิบ ประการ ที่ครอบคลุม สี่ ด้านสำคัญได้แก่ สิทธิมนุษยชน แรงงาน สิ่งแวดล้อม และการต่อต้านทุจริต รวมไปถึงการดำเนินงานตามแผนที่เกี่ยวข้องกับด้านสังคม และในฐานะที่บริษัทเป็นสมาชิกที่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลงโลก แห่งสหประชาชาติ ที่มุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ทำให้ปีนี้ จี จี ซี ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในระดับสูงสุดต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ปัจจุบัน จี จี ซี มีการดำเนินงานที่สนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนใน สี่ เป้าหมายหลัก ได้แก่ เป้าหมายที่หนึ่ง ขจัดความยากจน เป้าหมายที่เจ็ด พลังงานสะอาดที่ทุกคนเข้าถึงได้ เป้าหมายที่ สิบสอง แผนการบริโภค และการผลิตที่ยั่งยืน และเป้าหมายที่ สิบ สาม การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ท่านผู้ชมคะในทุกวันนี้นะคะเราก็ยังต้องเจอกับโควิด สิบเก้า กันอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้นะคะใครที่จะออกจากบ้านอย่าลืมนะคะเรื่องของการสวมหน้ากากนะคะแล้วก็พกเจลล้างมือหรือว่าล้างมือบ่อยๆนะคะเท่านั้นไม่พอการเว้นระยะห่างหรือว่า social distancing ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะท่านผู้ชมคะเชิญชวนทุกท่านติดตามชมรายการพลังงานวันนี้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ได้ค่ะเรามีนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท พลังงานวันนี้ ดอท คอม นะคะหรือว่าจะไปชมผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้เราขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะและสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะท่านผู้ชมคะเรายังมีข่าวในแวดวงพลังงานที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยฉะนั้นอย่าพลาดนะติดตามชมกันค่ะทุกวันอาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลแน่นอนค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ